หลังจากที่ทุกท่านได้ยินข่าวไปนะครับผมว่าดาราต่างประเทศท่านหนึ่งเนี่ยถึงกับลบบัญชี TikTok ของเขาเลยใช่ไหมครับเอ่อคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดหลายๆท่านไม่ได้ตามข่าวไม่ได้อะไรเนี่ยผมจะขอสรุปเป็นสั้นๆให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะครับผมคือดาราสาวท่านนี้นะครับผมชื่อว่ามิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะครับผมเอ่อรู้สึกจะเล่นเป็นนางเอกเรื่อง Stranger Things นะครับผม Stranger Things ก็ผมไม่เคยดูเหมือนกันนะครับผมใครเคยดูไงคอมเมนต์บอกผมด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วบอกว่าสนุกนะครับคราวนี้คุณมิลลี่ก็เล่น TikTok ตามปกติของเขานะครับผมอัพโหลดวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับผมเอ่อซึ่งนะครับผมทางคุณมิลลี่เนี่ยใช้มือถือเป็นมือถือ Android นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่น Samsung เอ ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับผมก็ผมเคยดู Instagram เขานะครับผมน่าจะเป็น เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับคราวนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในมือถือ Android นะครับผมมันมีความหลากหลายรุ่นหลากหลายประเภทมากๆเลยนะครับผมน่าจะเป็นพันๆรุ่นได้เลยนะครับทำให้การอัพ story ต่างๆนะครับผมหรือแม้แต่วิดีโอใน TikTok เองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะอาจจะไม่ได้คมเท่ากับตัว iPhone นะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมทาง iPhone เนี่ยมันมีรุ่นที่น้อยกว่ามากๆนะครับผมปีนึงออกมาไม่กี่รุ่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวสมาร์ทโฟนเองทั้งหมดนะครับผมต้องพูดแบบนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ในเชิงลึกนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับการทำงานของแอป Android ต่างๆนะครับประมาณนี้เออท่านก็สามารถกดที่การ์ดข้างบนเลยนะครับผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับผมผมเคยทำไปหมดแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยพอทางคุณมิลลี่นะครับผมพอถ่ายออกมาไม่ชัดแล้วเนี่ยบวกกับคุณมิลลี่ได้ลงรูปใน ไอ จี ว่าใช้มือถือ Samsung อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมทำให้หลายๆคนใน Social นะครับผมโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยไปบูลลี่เธอนะครับว่าเอ้ยมีเงินขนาดนี้ทำไมไม่ไปใช้ iPhone บ้างล่ะนะครับผมมีคนติดตามนั้นยี่สิบเจ็ด ล้านเนี้ยยังจะใช้ Android อยู่เลยประมาณนี้นะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับผมว่าการบูลลี่แบบนี้นะครับผมมันมีมาตลอดเวลานะครับผมมันมีเสมอมาเลยนะครับผมยิ่งโดยเฉพาะที่ผมเจอเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยคือแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ต้องใช้ iPhone เท่านั้นนะครับผมถึงจะดูรวยอะไรต่างๆเนี่ยครับผมต้องต้องใช้ iPhone ถึงจะดูดีดูนี่นั่นนะครับผมอะไรก็แล้วแต่นะครับเอ่อความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับผมซึ่งในการเหยียดแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในทุกวงการอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ขับเองเสื้อผ้าที่ใส่เองพวกนี้นะครับผมแต่สิ่งที่น่าแปลกคือแบบนี้นะครับหลายๆคนมองว่ามันเป็นเรื่องปกติในสังคมนะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีเลยจริงๆนะครับผมในความคิดของผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมการที่มาบอกว่าคุณเลือกใช้ของแบบนี้แสดงว่าคุณจนนะครับผมคุณเลือกใช้ของแบบนี้แสดงว่าคุณรวยพวกเนี้ยเอ่อต้องซื้อตัวนี้เท่านั้นนะครับผมถึงจะเป็นที่ยอมรับในสังคมอะไรประมาณนี้นะครับต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับว่า product ทุกๆอย่างนะครับผมมันถูกออกแบบมาให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไปนะครับผมแต่ละคนมีทางเลือกไม่เหมือนกันนะครับผมทุกๆ product หรือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเองนะครับผมหลายๆคนเนี่ยเลือกให้เข้ากับตัวเองมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งในการเลือกมือถือเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเลือกข้ามแพลตฟอร์มอย่าง iOS กับ Android นะครับผมคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ iPhone ทำได้เนี่ยบางที Android ก็ทำได้ไม่ดีเท่านะครับผมเช่นการถ่าย ไอ จี Story ให้ชัดนะครับผมหรือจะเป็นการถ่าย TikTok ให้ชัดที่แบบเหมือนในข่าวอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือในทางกลับกันนะครับผม Android ทำได้แต่ iPhone ทำไม่ได้ก็มีเยอะแยะนะครับเรียกได้ว่าเป็นหางว่าวเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งอย่างที่ผมเคยว่าไปนะครับว่ามันหลากหลายมากกว่าเยอะมากๆนะครับไอ้เรื่องการเหยียด Product ในการใช้งานนะครับผมที่แต่ละคนเลือกซื้อเลือกใช้นะครับผมผมเห็นแล้วมันไม่ค่อยมีผลดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคนที่โดนเหยียดเองนะครับผมแล้วก็คนที่ไปเหยียดเขาเองพวกนี้นะครับคราวนี้ผมขออนุญาตพูดในเรื่องของความเป็นจริงบ้างนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมนะครับผมเคยคุยกับ user หลายๆท่านนะครับผมเกี่ยวกับว่าทำไมถึงเลือกมือถือ Android นี้นะครับผมทำไมถึงเลือกมือถือ iPhone ตัวนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผม ซึ่งเหตุผลหลักๆที่คนเลือก iPhone เนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่อง security อยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนเนี่ยเชื่อใจ security ของ iPhone มากนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าทาง iOS เนี่ยมันเป็น โอ เอส ปิดนะครับผมเอ่อ user เนี่ยไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้นะครับผมไม่สามารถเข้าไปเล่นอะไรเยอะแยะในนั้นได้นะครับผมไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับผมที่แปลกๆได้นะครับผมที่ไม่ได้อยู่ใน App Store เนี่ยไม่สามารถโหลดได้เลยนะครับรวมถึงนะครับยังไม่สามารถ customize gesture ต่างๆ ในการใช้งานได้นะครับผมรวมถึงการใช้งานเชิงลึกต่างๆ เช่นการ overclock ซี พี ยู นะครับผมหรือว่าจะเป็นการปรับแต่ง layout หน้าจอแปลกๆนะครับผมให้มันแปลกไปจากเดิมแบบจนจำไม่ได้เลยเลยประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย iOS สิบสี่ ก็เรียกได้ว่าทำได้ดีขึ้นนะครับผมแต่ว่านะครับผมก็จะต้องใช้แอปแบบ shortcut อยู่นะครับเพื่อที่ทำให้มันเปลี่ยนไอคอนต่างๆ ให้เป็นรูปสวยๆนะครับผมหรือจะเพิ่มพวก widget แปลกๆพวกนี้นะครับให้มันออกมาหลากหลายมากขึ้นนะครับผมให้มันดูแบบเออสะดุดตามากขึ้นนะครับแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ iPhone user ทุกๆคนนะครับผมสามารถทำในณเวลานี้นะครับผมไม่ได้สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ full control จริงๆนะครับผมคุณก็ต้องไป jailbreak เครื่องครับผมซึ่งถามว่ามันโอเคไหมในความคิดของผมนะครับเออสำหรับผมแล้วนะครับเดี๋ยวนี้การ jailbreak เนี่ยหลายๆแบบเลยนะครับผมมันไม่ได้มีการ void ประกันคุณออกนะครับผมมันประกันคุณยังอยู่ครบนะครับแล้วแอปพลิเคชัน jailbreak หลายๆตัวเนี่ยใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับผมไม่ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับผมแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า Android จะไม่ secure นะครับผมเพียงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยชอบไปซนกับมันมากกว่านะครับผมโหลดนู่นโหลดนี่มานะครับผมมั่วไปหมดแบบนี้นะครับทำให้ไม่มีโอกาสเจอพวกมาแวร์ต่างๆ ได้แค่นั้นเองนะครับผมพูดตามตรงแบบนี้นะครับคุณไปเข้าเว็บนู้นไปโหลด เอ พี เค เว็บนี้มาอะไรประมาณนี้นะครับพวกมาแวร์อะไรมันก็จะติดมานะครับผมเป็นเพราะว่าหลายๆท่านไปซนเองนะครับแต่ก็ต้องบอกกันตามตรงแล้วนะครับว่า stock Android นะครับผมหรือโทรศัพท์ Android ที่หลายท่านซื้อมาเนี่ยถ้าเกิดท่านไม่ได้ไปซนกับมันท่านไม่ได้ไปแกล้งมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมซึ่งก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมว่ามันแล้วแต่คนมากๆนะครับผมซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรมีการเหยียดกันให้เห็นนะครับผมเพราะว่าเออแต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันจริงๆนะครับผมแล้วก็เรื่องงานเองนะครับผมเรื่องการถนัดในการใช้งานต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่คนไปนะครับผมมันไม่ค่อยเกี่ยวข้องนะครับว่าคุณมีตังค์คุณจะต้องใช้ iPhone คุณมีตังค์คุณต้องใช้ Android อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะครับผมว่าความที่ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านเทคโนโลยีนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะร้ายแรงมากๆนะครับผมแล้วผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องเออมาบอกให้ฟังนะครับผมว่ามันเป็นยังไงความจริงแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมทุกๆท่านเนี่ยไม่ควรจะมี mindset แบบว่าเออถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวนี้เนี่ยคุณต้องจนแน่ๆเลยนะครับผมคุณใช้ตัวนี้เนี่ยคุณก็ต้องแบบมีรายได้น้อยเลยพวกนี้ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับผมสำหรับใครที่ทำอยู่นะครับผมสำหรับใครที่มองคนแบบนู้นอยู่นะครับผมมี mindset แบบว่าเออคุณใช้อย่างเงี้ยมันไม่ดีนะครับผมคุณใช้แบบเนี้ยมันถูกนะครับผมคุณใช้แบบนี้เนี่ยคุณจนแน่เนี่ยเออผมแนะนำนะครับให้คุณพอนะครับผมให้คุณเลิกคิดแบบนี้ซะนะครับผมให้คุณเปลี่ยนมาใหม่นะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยบางทีเขาซื้อเนี่ยมันต้องมีเหตุผลอยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนต้องเลือกซื้อของให้มันเข้ากับตัวเองอยู่แล้วประมาณนี้อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมก็นะครับถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เรียกว่าอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะถึง สองแสน แล้วนะครับผมก็มีความสุขมากๆเลยนะครับผมก็ทุกท่านเนี่ยก็สามารถ support ผมได้นะครับผมแค่กดปุ่ม subscribe เองนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากๆเลยนะครับผมผมดีใจมากนะครับที่หลายท่านเนี่ยติดตามผมนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมาแล้วกันนะครับส่วนเรื่องที่ สอง เลยนะครับก็คือเรื่องการ optimization นะครับผมแล้วก็การใช้งานระยะยาวนะครับย้ำนะครับว่าใช้งานระยะยาวนะครับซึ่ง iPhone user หลายๆท่านมองว่า iOS เนี่ยสามารถใช้งานได้ลื่นนานกว่าทาง Android นะครับผมซึ่งก็ ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งนะครับผมมันมีอะไรมากกว่านั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับคราวนี้ผมพูดมาตลอดนะครับว่าทาง iOS เอยนะครับผมหรือทาง Android เองเนี่ยมันมีการอืดลงทั้งหมดนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะอืดช้าหรืออืดเร็วเนี่ยแล้วแต่ไปนะครับผมแล้วแต่คนไปในการใช้งานของแต่ละคนนะครับซึ่งมันไม่ค่อยได้เกี่ยวกับตัวเครื่องหรือฮาร์ดแวร์เท่าไหร่นะครับผมฮาร์ดแวร์โดยรวมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการ develop app นะครับซึ่งความที่ Android มันมีหลากหลายรุ่นมากเลยใช่ไหมครับผมการเขียนแอปพลิเคชันให้มันดึงศักยภาพออกมาให้มากที่สุดที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยให้เข้ากับทุกๆรุ่น Android เป็นพันๆรุ่นเนี่ยครับผมมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมขอยกตัวอย่างเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมสมมุติว่าคุณเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Facebook ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยคุณต้องการให้การเลื่อนเนี่ยมันลื่นไหลมากๆเลยนะครับผมเลื่อนแบบไม่มีกระตุกเลื่อนแบบไม่มีสะดุดเลยนะครับผมโหลดแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะครับผมสมมุติว่าคุณต้องเขียนแอปให้เข้ากับตัวท็อปอย่าง S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับผมสมมติที่มันมีแรมประมาณสัก สิบสองกิกนะครับคุณก็เขียนแอปให้มันโหลดล่วงหน้าไว้เยอะๆใช่ไหมครับผมเพราะว่าตัวแรมเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมเลื่อนไปประมาณ สาม สี่ สี่สิบ โพสต์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมลื่นๆสบายๆนะครับคราวนี้เนี่ยซัมซุงก็ไม่ได้มีแต่รุ่นแพงนะครับผมเขาก็มีรุ่นถูกอย่างตระกูล A อีกนะครับผมซึ่งมันก็มีแรมประมาณหกกิกบ้างแปดกิกบ้างนะครับผมบางทีความเร็วแรมยังช้ากว่าอีกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมคุณต้องพยายามเขียนแอป Facebook ของคุณนะครับผมให้มันกินแรมน้อยลงนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเขียนเท่ากับรุ่นพี่นะครับให้มันกินแรมเท่ากับรุ่นพี่เนี่ยกลายเป็นว่าเครื่องมันจะอืดไปโดยปริยายเลยนะครับผมเครื่องถูกๆเนี่ยอืดไปเลยนะครับผมหลายๆท่านที่เป็น Android user นะครับผมเวลาซื้อเครื่องไปนานๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดอาการอืดก็เป็นเพราะแบบนี้นะครับเพราะว่าพวกทรัพยากรหลายๆอย่างที่มันต้องกินนะครับผมในแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆพวกนี้นะครับผมสเปคทาง Android ก็ไปเร็วมากนะครับซึ่งพอฮาร์ดแวร์มันไปเร็วแบบนี้แล้วนะครับผมซอฟต์แวร์ก็เลยต้องเขียนเร็วตามไปด้วยนะครับผมทำให้รุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการกระตุกได้อาจจะเกิดอาการอืดได้นะครับผมซึ่งแตกต่างจากทาง iOS นะครับผมเอ่อซึ่งปีหนึ่งเนี่ยออกมาประมาณ สามสี่ รุ่นเองนะครับผมทำให้การเขียนแอปต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ manage RAM ต่างๆนะครับผมการวิ่ง ซี พี ยู นู่นนี่นั่นนะครับผมมันสามารถวิ่งได้เสถียรมากๆนะครับเพราะว่ารุ่นมันน้อยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับผม ซี พี ยู หลักๆเนี่ยปีหนึ่งออกมา iPhone ปีหนึ่งออกมา ซี พี ยู ตัวเดียวเองอะไรประมาณนี้นะครับผมคุณเขียนโค้ดเดียวกันอะไรเดียวกันเนี่ยก็สามารถรันได้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกันนะครับผมอาจจะตัดเรื่องแรมไปเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งนะครับผมที่หลายๆท่านเนี่ยเลือกจะใช้ iPhone นะครับผมเพราะว่านะครับมันลื่นได้นานกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดแบบนั้นอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมส่วนเหตุผลที่สามนะครับผมซึ่งเป็นเหตุผลคลาสสิกสุดๆเลยนะครับผมก็คือเรื่องการประดับบารมีนะครับคราวนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ามันมองได้หลายแง่มุมมากๆนะครับผมซึ่งผมจำแนกได้แบบนี้แล้วกันนะครับคนส่วนหนึ่งมองว่า iPhone นะครับผมมันเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่านะครับผมมันมีราคาที่สูงนะครับผมแล้วก็นะครับราคาในการขายมือสองเนี่ยก็ค่อนข้างจะตกน้อยด้วยนะครับผมปีต่อปีเนี่ยตกไปไม่เท่าไหร่เองนะครับผมเจ็ดแปดพันหนึ่งหมื่นเลยประมาณนี้มากสุดนะครับผมรวมถึงนะครับว่าไอ้ตัวโลโก้ Apple เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างราคาสูงขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมสเองก็ราคาสูงนะครับผมจะเป็นล้อที่ใส่ Mac Pro เองก็ตามราคามันก็สูงเกินจริงอะไรประมาณนี้นะครับผมมันให้ความรู้สึกแบบ Luxury นะครับผมเหมือนของแบรนด์เนมในแบบวงการเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับคราวนี้หลายๆคนก็เลยเลือกมาเป็นเครื่องประดับนะครับผมเวลาเข้า Starbucks เอยก็ต้องเอา Mac มาวางใช่ไหมครับผมเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องถือ iPhone ขึ้นมาคุยเลยประมาณนี้นะครับผมถึงจะดูดีนะครับซึ่งถึงแม้ว่าหลายๆท่านนะครับผมที่ดูผมจนค่อนข้างจะเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีหมดแล้วนะครับผมเบื้องหลังเอยเบื้องหน้าเอยว่ามันเป็นยังไงพวกนี้การทำงานต่างๆของมันเนี่ยนะครับผม เอ่อก็จะมองว่าอันนี้มันเลอะเทอะมากๆเลยนะครับผมว่าเอ้ยทำไมต้องซื้อมาประดับบารมีด้วยนะครับผมมันเป็นเหตุผลในการใช้งานที่แบบฟังไม่ขึ้นเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนส่วนมากนะครับผมระดับหนึ่งเลยเนี่ยครับเลือกซื้อ iPhone เพราะเหตุผลนี้ล้วนๆเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมก็เข้าใจได้นะครับผมว่ามันเหมือนกับหลายๆท่านที่เวลาไปซื้อของแบรนด์เนมต่างๆใช่ไหมครับผมไปเลือกซื้อกระเป๋านู่นนี่นั่นนะครับผมที่มันอาจจะมีช่องเดียวเนี่ยครับผมแต่ว่าราคามัน สามหมื่น กว่านะครับผมการใช้งานก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งมันใส่ของได้น้อยกว่านะครับผมใช้งานยากกว่ากระเป๋าใบละห้าร้อยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะใส่ของได้เยอะกว่าแล้วก็ใช้งานง่ายกว่าอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมกระเป๋าถูกๆเนี่ยมันเปิดมาแป๊บเดียวใช้งานได้นะครับผมใช้งานสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมว่ามันเป็น personal preference นะครับผมทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลที่ทำออกมานะครับผมแล้วก็ให้คนซื้ออยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณจะมองว่ามัน make sense หรือมันไม่ make sense ก็แล้วแต่คนไปนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงฝั่ง Android บ้างนะครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาเลือกซื้อ Android เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับผมเอ่อเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องราคาแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมราคามันถูกนะครับราคามันคุ้มนะครับผมมันใช้งานได้เหมือนกับรุ่นพี่ของมันเลยรุ่นท็อปอะไรประมาณนี้นะครับผมบางเจ้าเนี่ยใส่ ซี พี ยู ตัวเดียวกันมานะครับผมใส่แรมตัวเดียวกันมาอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นมือถือจีนหลายๆยี่ห้อนะครับผมอย่างที่ผมเคยรีวิวไปหลายๆตัวก็เป็นนะครับผมซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะมองว่าแบบเออเป็นคนที่มีรายได้น้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับผมเอ่อเป็นเพราะว่านะครับคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความต้องการความคุ้มค่าในการซื้อ product ต่างๆนะครับผมเป็นคนที่ต้องการซื้อของที่มันมี performance per dollar สูงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เลยประมาณนี้นะครับประมาณว่าลงทุนน้อยๆนะครับผมแต่สิ่งที่มันได้กลับมา experience ที่มันได้กลับมาเนี่ยมันเกินคุ้มอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือแม้แต่คนที่ไม่ได้รู้เรื่องมือถืออะไรมากมายนะครับผมแต่เห็นว่าตัวนี้เนี่ยมี advertise มันเออมันคุ้มค่าราคาต่างๆ นานาพวกนี้นะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าความที่ราคามันไม่สูงแล้วเนี่ยครับมันซื้อง่ายนะครับผมมันหาง่ายมันซ่อมง่ายอะไรพวกนี้นะครับผมร้านซื้อร้านขายมันเต็มไปหมดนะครับผม Android มีเป็น สิบ สิบยี่ห้อนะครับผมถึงแม้ว่าหลังๆแบรนด์อย่าง Samsung เองนะครับผมทำออกมาราคามันจะเกือบจะแซง iPhone แล้วก็ว่าได้นะครับผม S ยี่สิบ Ultra อะไรพวกนี้นะครับแต่ก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับความถนัดล้วนๆเลยนะครับผมอย่างที่ สอง ก็คือว่านะครับผมการใช้งานบางอย่างนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นโปรแกรมพิเศษนะครับผมหรือเกมบางเกมใน Android เนี่ยมีแค่ใน Android เท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีใน iOS นะครับผมเช่นอย่าง Fortnite อะไรประมาณนี้นะครับเอ่อซึ่งมันจะทำให้ถูกจำกัดแค่อยู่ใน Android นะครับผมคุณก็เลยต้องไปซื้อ Android ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่น Fortnite นะครับหลายๆท่านที่ต้องการจะใช้งานด้านนั้นโดยเฉพาะนะครับผมซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องใช้ Android อย่างเดียวเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม